อยากมีบ้านบอกภัส อี พี สอง วันนี้เราจะพาไปชมชวนชื่นปิ่นเกล้าสวนผัก สามสิบสอง ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นทำเลที่ดีมากสามารถเข้าได้จากทั้งถนนราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกและนครอินทร์นะคะ ใกล้ทางพิเศษศรีรัตน์โดดเด่นมากในเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหาของกินง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดใกล้ The Walk ราชพฤกษ์ The Crystal เอส บี และอีกไม่นานจะมีเซ็นทรัลมาเปิดใกล้ๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เป็นไทป์ ห้าสิบจุดสาม ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร เมื่อเข้ามาภายในบ้านเราจะพบกับโถงขนาดใหญ่นะคะ ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบายไม่อึดอัดค่ะ รอบตัวบ้านจะเน้นเป็นกระจก เพื่อรับแสงธรรมชาตินะคะ บ้านค่อนข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ มุมนี้เป็นมุมครัวนะคะ ซึ่ง built-in ไว้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน ถัดไปจะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ไปดูชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองจะประกอบไปด้วยห้องนอนทั้งหมด สาม ห้องนอน และมี หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ มีแอร์ครบทุกห้อง ทั้งบ้านมีแอร์ทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องนอนไซส์กลางนะคะ มีการ built-in บางส่วนค่ะ ห้องน้ำชั้นบนค่ะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ห้องสุดท้ายเป็น Master Bedroom ค่ะ เชิญชมค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ อย่าช้านะคะ เพราะถ้าช้านั่นคือพลาด สามารถนัดเข้าชมล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ หรือท่านใดต้องการซื้อหรือฝากขายทักมานะคะ อยากมีบ้านบอกภัส บาย